สวัสดีค่ะ หนึ่งในดอกไม้ในวรรณคดีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถหาชมได้ตามปั๊มน้ำมันค่ะ โดยเฉพาะปั๊มปตทนะคะ จะต้องเห็นเจ้าดอกไม้หน้าตาแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือดอกรำเพยนั่นเอง เดี๋ยวพายจะยกตัวอย่างจากบทแห่เรือนะคะ ของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรให้ฟังค่ะ รวยรินกลิ่นรำเพย คิดพี่เชย เคยกลิ่นปราง นั่งแนบแอบเอวบาง ห่อนแหห่าง ว่างเว้นวัน นั่นก็คือคล้ายๆว่าเปรียบเทียบว่าเราได้ยินกลิ่นของดอกรำเพยแล้วนึกถึงกลิ่นของหญิงคนรักนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อพูดถึงดอกรำเพยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะทำหน้างงค่ะ เพราะจริงๆแล้วเจ้าดอกรำเพยเขามีหลายชื่อด้วยกันค่ะ อย่างต้นกระบอกหรือต้นกระทอกนะคะ ยี่โถฝรั่งค่ะ อย่างภาคเหนือก็อาจจะเรียกแซนาว่าหรือแซสาลา ภาคกลางเรียกดอกลำพลค่ะ นอกจากนี้นะคะรำเพยยังมีชื่อสามัญที่คล้ายกับดอกยี่โถมากๆว่า Yellow Oleander ค่ะ ซึ่งยี่โถจะชื่อ Oleander นะคะ คนจึงมักจะสับสนกันค่ะ ว่าระหว่างยี่โถกับรำเพยเนี่ยเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกัน แต่จริงๆแล้วเป็นคนละต้นนะคะ เพียงแต่อยู่วงเดียวกันและสปีชีส์เดียวกันนั่นเองค่ะทำให้เขามีลักษณะที่คล้ายกัน และมีรูปร่างดอกและใบที่ใกล้เคียงกันและทั้งยังมีพิษเหมือนกันอีกด้วยค่ะ รำเพยนะคะอยู่ในวง Apocynaceae นะคะ ซึ่งเป็นวงเดียวกับโมกลีลาวดี แล้วก็ยี่โถค่ะ ลักษณะของใบของเขานะคะ จะเป็นรูปหอกค่ะ เรียงเวียนแนวสลับรอบกิ่งค่ะ ใบหนามีสีเขียวเข้มนะคะ และที่สำคัญก็คือไม่ผลัดใบค่ะ ดอกรำเพยนะคะ จะเป็นดอกทรงกระบอกค่ะ ในอยู่กันเป็นช่อๆนะคะ ใน 1 ช่อเนี่ยจะมีประมาณ 5-8 ดอกค่ะ แต่ว่าจะทยอยบานเพียงครั้งละ 1-2 ดอกเท่านั้นค่ะ ตรงใบนะคะจะเป็นบานเป็นแฉกค่ะสำหรับลำต้นนะคะลำต้นจะเป็นลำต้นและกิ่งเกลี้ยงสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะแตกกิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะคะ รำเพยจะเป็นต้นที่มีดอกออกตลอดทั้งปีนะคะ จริงๆแล้วทุกคนน่าจะชินกับดอกสีเหลืองนะคะ แต่จริงๆนอกจากสีเหลืองแล้วนะคะ ยังจะมีดอกสีส้ม แล้วก็สีขาวด้วยค่ะ และเมื่อดอกโรยไปนะคะ ก็จะมีการติดผลค่ะ ซึ่งผลของดอกรำเพยนะคะ ก็จะมีรูปร่างและหน้าตาแบบนี้ค่ะ และผลนี้ก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ด้วยนะคะ นอกจากจะใช้วิธีการปักกิ่งและตอนกิ่งแล้วนะคะ ผลของดอกรำเพยค่ะ จะมีหน้าตาแบบนี้เหมือนลูกข่างนะคะ เมื่อสุกนะคะจะมีสีดำมีเมล็ดอยู่ข้างในค่ะ ผลละประมาณ 1-2 เมล็ดนะคะ จริงๆแล้วเจ้าผลของดอกรำเพยเนี่ยจะมีพิษค่ะ นอกจากผลแล้วก็ยังมียางด้วยนะ แต่ว่าจะเจอได้บ่อยที่เด็กๆเนี่ยจะชอบเอาผลดอกรำเพยไปเล่นนะคะ เล่นเหมือนเล่นตีเบสบอลหรือเป็นลูกบอลอย่างเงี้ยค่ะ ต้นรำเพยจึงไม่เหมาะที่จะปลูกในสนามเด็กเล่นนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้บังตาหรือไว้เป็นฉากหลังหรือปลูกริมถนนค่ะ โดยที่จะตัดตกแต่งตรงโคนให้โล่งนะคะ เพื่อให้เดินผ่านได้สะดวกค่ะ ชื่อต้นรำเพยนะคะ จริงๆมีที่มาจากชื่อของพระราชชนนีของรัชกาลที่ 5 ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นนามเดิมที่รัชกาลที่ 3 ประทานให้ค่ะ นั่นก็คือพระองค์เจ้ารำเพยภมราภิรมย์ค่ะ ซึ่งต่อมาทรงโปรดเกล้าพระราชทานดอกรำเพยนี้เป็นตราประจำโรงเรียนเทพศิรินทร์ค่ะ รำเพยจัดเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ เพราะขึ้นได้ดีในดินทั่วไป โดยเฉพาะดินร่วนปนทรายนะคะ แล้วก็ชอบแสงแดดจัดทนแล้ง น้ำปานกลางถึงน้อยได้เลยค่ะ ข้อควรระวังนะคะ อย่างที่บอกรำเพยเป็นพืชที่มีพิษค่ะ ยางเนี่ยค่ะ เมื่อถูกผิวหนังจะเกิดอาการระคายเคืองได้ค่ะ ผลนะคะ ถ้าเผลอรับประทานเข้าไปจะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนชักหมดสติ แล้วก็เป็นอัมพาตได้ค่ะ แต่สารพิษเหล่านี้นะคะ สามารถทำลายได้โดยการผ่านความร้อนค่ะ และไม่เพียงจะมีโทษอย่างเดียวนะคะ รำเพยยังใช้ประโยชน์ได้ด้วยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ใช้เปลือกมารักษามาลาเรียค่ะ และยังใช้ใบมาเป็นยาถ่ายด้วยค่ะ ส่วนเมล็ดนะคะ ถ้าใช้ปริมาณน้อยจะช่วยบำรุงหัวใจค่ะ แต่ถ้าใช้มากจะเป็นพิษค่ะ เพราะว่าในเมล็ดนะคะ จะเจอสารคาโลท็อกซินและทิวิติน A และ B ค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะจะส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลางอีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นไม้สวยซ่อนพิษอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ว่าหลายๆที่ก็ยังนิยมปลูกอยู่ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นความงามของใบที่เป็นใบสีเขียวสดแบบนี้แล้วก็เป็นพุ่มสวยนะคะ แล้วก็ดอกก็ยังสวยงามอีกด้วยค่ะ ในส่วนของกลิ่นนะคะ ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลยค่ะ ว่ามีหรือไม่มีกลิ่นนะคะ บางก็ว่าไม่มีกลิ่น บางก็ว่ามีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ใครได้กลิ่นหรือไม่ได้กลิ่นยังไงเล่าให้พายฟังบ้างนะคะ ส่วนตัวพายเองไม่ได้กลิ่นเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเอาไม้หรือดอกไม้ต้นไหนมาคุยกัน อย่าลืมชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ